สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ทวด อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ปีพ.ศ. 2535นะครับรุ่นสร้างวิหาร องค์นี้ก็มีกล่องเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ พระกล่องก็สภาพดีมากนะครับ ที่กล่องเขียนว่า เหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อนองเนื้อนวะ รุ่นสร้างวิหาร วัดทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัด ปัตตานีพุทธาภิเษก8 ตุลาคม 2535นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ รุ่นสร้างวิหารปี 35ที่กล่องเขียนว่าเนื้อนวะนะครับผม แต่นะครับตัวผมเองเนี่ย กล่องเนี่ยถูกรุ่นนะครับแต่ว่าเขาอาจจะใช้กล่อง สลับกันนะครับหรือว่าใช้กล่องแบบเดียวกัน องค์นี้นะครับ ผมดูแล้วนะครับ เป็น เนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ หลวงพ่อทวดวัดทรายขาว มียันนะครับผม ลายกนก ล้อมรอบ หล่อในผิวดำปึ๊ดเลยนะครับแล้วก็มี ประหลอดคุมนะครับสีขาวๆเนี่ยคุมเพราะว่าพระไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม มีลุ้งนิดหน่อยนะครับ เหรียญหล่อ หนาปึ๊กเลยนะครับ หนามากนะครับผม ด้านหลังนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัด ปัตตานี มียันนะครับแล้วก็ลายกนก ผิวประหลอดคุมเลยนะครับตรงนี้นี่ออก น้ำมันก๊าซหน่อยๆนะครับผม เสมาขนาดกำลังแฝนเลยนะครับหน้าแฝนเลยนะครับองค์นี้กำลังแฝนเลยนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับผม เป็นเนื้อทองผมดูเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แต่ที่กล่องเขียนว่านวะ สำหรับองค์นี้นะครับออกวัดทรายขาวอย่างแน่นอนแล้วก็อาจารย์นองเป็นเจ้าวิธีในการปลุกเสกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 3,500 บาทสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพ นะครับผม มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ